ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยเขตลาดกระบังค่ะท่านประธานคะในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพฤหัสบดีในสัปดาห์ที่แล้วท่านประธานคงจำได้ว่าเราเองที่เป็นสมาชิกที่ได้พร้อมจะอภิปรายในญัตติด่วนของทางคุณหมอชลน่านศรีแก้วในเรื่องของการหาแนวทางและแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ว่าท่านประธานได้ปิดสภาไปนะคะโดยที่ยังไม่มีท่านใดได้อภิปรายจนมันอั้นมาถึงวันนี้แต่ปัญหาก็ยังต่อเนื่องค้างคาอยู่เหมือนเดิมและหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่วันนี้พวกเราได้พูดกัน
คือผม ท่านท่าน ท่านท่านท่านธีรรัตน์ขอ ผมขออนุญาตชี้แจงเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าก็มีท่านสสได้พาดพิงเรื่องนี้ บอกว่าท่านประธานชิงปิดสภาหนีไป ผมอยากจะเรียนว่าวันนั้นนี่ไม่ได้มี การชิงปิดอะไรเลยเพราะ กำหนดการประชุมของพวกเรานี่ จะต้องจบภายในวันที่เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ผมก็รอผมพอถึง สิบเก้านาฬิกา และผมเห็นว่ารายชื่อผู้อภิปราย สามสิบกว่าคนเกือบสี่สิบคนผมก็เลยว่า ถ้าจะอภิปรายยาวต่อไปก็คงใช้เวลานานและประธานก็เหลือผมคนเดียววันนั้นนะครับผมนั่งสามชั่วโมงแล้ว ผมก็เลยว่าถึงเวลากำหนดแล้วก็ปิดตามปกติ นะครับอยากจะเรียนชี้แจงตรงนี้ด้วยเพราะ เวลาท่านสสพูดแล้วบางทีมันก็เสียหายกับประธานนะครับ เชิญ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ
เชิญครับอภิปรายต่อครับ
ก็ความจริงด้วยความเคารพนะคะก็ไม่อยากที่จะกล่าวกับท่านประธานว่า คล้ายๆท่านนายกที่บอกว่าท่านเหนื่อยแล้วท่านก็จงไปพักผ่อนซะนะคะพวกเรายังพร้อมที่จะทำงานอยู่ด้วยความเคารพด้วยใจจริงค่ะดิฉันเองได้รับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเรียกว่าขณะที่เราอภิปรายกันอยู่เนี่ยค่ะพี่น้องประชาชนก็โทรเข้ามาแล้วก็ถามว่าเราจะทำอย่างไรดีกับผู้ป่วยที่รออยู่ซึ่งเรารับทราบกันดีค่ะตอนนี้เตียงมันเต็มไปหมดแล้วแต่เราก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุดแล้วคนที่มีหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนก็คือรัฐบาลนั่นเองการที่ท่านฉันไม่ไม่อยากที่จะกล่าวถึงว่าท่านบอกว่าหกโมงแล้วทุ่มหนึ่งท่านต้องรีบปิดมันเป็นเร่งด่วนค่ะท่านมันเป็นสิ่งที่เราที่เป็นผู้แทนต้องทำไม่ใช่หกโมงเสร็จแล้วกลับบ้านได้นอนสบายนะคะพี่น้องประชาชนรอความตายอยู่ที่บ้านท่านบอกหกโมงแล้วต้องปิดมันไม่
ไม่ใช่หกโมงนะครับ
อ่ะให้ทุ่มหนึ่งก็ได้ค่ะท่านประธานคะ
ไม่ใช่หกโมงวันนั้นปิดทุ่มหนึ่ง นะครับ
ก็ตามที่ท่านสบายเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่า
แล้วแล้วแล้ว
ดิฉันไม่อยากที่จะต่อเถียงท่านประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมผมชี้แจงแสดงว่าไม่นี่ไม่เข้าใจกัน ที่ผมชี้แจงก็คือว่า วันนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผมปิด นะครับเพราะเห็นว่ายังมีผู้อภิปรายเยอะ นะครับ นี่วันนี้ผมก็นั่งสี่ชั่วโมงเศษแล้วนะครับนี่
นี่ไงคะ
ก็ก็ยังยังพยายามให้มันจบไงครับท่านก็ขอให้เข้าใจอย่าได้ตำหนิกันนะครับเราทำงานด้วยกันเหนื่อยกันทุกคนนั่นแหละครับพวกท่านเหนื่อยพวกท่านจะเดินเข้าเดินออกได้ ผมเหนื่อยผมเดินเข้าเดินออกไม่ได้นะครับผมลุกก็ปิดประชุมแล้วฉะนั้น
ได้ค่ะท่านประธานคะดิฉันขออนุญาตอภิปรายต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ก็ ถนอมน้ำใจกันด้วยเราทำงานร่วมกัน นะครับก็อย่าอย่าได้ตำหนิกันนะครับเราทำงานร่วมกันก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับเชิญอภิปรายครับเข้าประเด็นเลยนะครับไม่ต้องไปพูดเรื่องนี้แล้ว
ท่านไม่ควรที่จะนำนิสัยของพลเอกประยุทธ์มาใช้ที่ว่าตำหนิอะไรไม่ได้เลยนะคะท่าน เพราะมันคือความเดือดร้อนของประชาชน
มันไม่ใช่นะครับ นี่คุณก็ยัง
อ่ะดิฉันไม่พูดแล้วค่ะ
ตำหนิประธานไม่ไม่เลิกลา
ดิฉันดิฉันจะเปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะจะพูดเข้าประเด็นแล้ว
คุณเข้าประเด็นเรื่องที่คุณอยากจะอภิปราย นะครับ ไม่ควรจะเอานิสัยแบบนั้นมาใช้ ตำหนิแต่คนอื่นนะครับ
ถ้าถ้าท่านประธานไม่พอใจดิฉันขออนุญาตถอนก็ได้ค่ะในสิ่งที่ทำให้ท่านไม่พอใจนะคะเพื่อที่เราจะได้พูดกันต่อในสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชน
เชิญครับเชิญครับ
ฉันต้องเรียนว่าหลังจากวันนั้นที่ผ่านไปนะคะก็ต้องย้อนกลับไปว่าการระบาดครั้งที่หนึ่งเราควบคุมได้ดีค่ะใช่เพราะพี่น้องประชาชนเสียสละในการล็อกดาวน์ตัวเอง หยุดทำงานอยู่กับบ้านจนเราสามารถผ่านวิกฤตไปได้แต่เรื่องเศรษฐกิจก็เข้ามาจนวันนี้หลายๆหน่วยงานหลายๆครอบครัวก็ยังต้องประสบปัญหาเศรษฐกิจอยู่แต่พวกเราก็อดทนค่ะพวกเราพยายามที่จะให้ทุกๆอย่างนั้นดำเนินการไปได้ด้วยความที่นำ ชีวิตของพี่น้องประชาชนให้อยู่รอดภายในที่สุดท่านประธานคะดิฉันเคยเตือนรัฐบาลเสมอถึงเรื่องของการตรวจเชิงรุก ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะกับปีที่แล้ว รัฐบาลทำไมคะชะล่าใจไม่มีการตรวจเชิงรุกอย่างจริงจัง ทำให้ตัวเลขสวยขึ้นแค่หนึ่งคนสองคนสามคนวันหนึ่ง มันเป็นผลมาถึงวันนี้ค่ะจากการที่ท่านชะล่าใจในวันนั้นทำไมถึงวันนี้เราถึงต้องมาบอกว่าเรารับไม่ได้กับการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะท่านบริหารผิดพลาด เพราะท่านเป็นสาเหตุ พลเอกประยุทธ์ เป็นผู้อำนวยการสบค ท่านคือตัวการที่ทำให้วันนี้พี่น้องประชาชนต้องล้มตายเป็นจำนวนมากพี่น้องประชาชนต้องรอความตายอยู่ที่บ้าน จำนวนนับหลายพันหลายหมื่นคน เพราะว่าตัวเลขที่โชว์มาวันนี้ หกพัน กว่า เจ็ดพัน กว่านั้นเป็นตัวเลขแค่ของผู้ที่ได้รับการตรวจ ยังมีผู้ที่ไม่ได้รับการตรวจแล้วติดเชื้อมีอีกค่ะ ท่านต้องรับฟังนะคะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ทำไม ดิฉันเองเนี่ยค่ะจัดหารถส่งผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาล โดยที่สำนักงานเขตเนี่ยมีแค่คันเดียวในเขตลาดกระบังเป็นรถของเทศกิจนอกนั้นก็เป็นรถของโรงพยาบาลต่างๆซึ่งมันไม่เพียงพอดิฉันเคยแนะนำรัฐบาลว่าตอนนี้เนี่ยระบบขนส่งไม่ว่าภาคเอกชนก็ต้องหยุดวิ่งเพราะจำนวนคนไปทำงานไปเรียนน้อยลงทำไมถึงไม่ขอความร่วมมือจากภาคเอกชนให้มารับส่งผู้ป่วยเหล่านี้หรือแม้แต่ผู้ป่วยที่มาจากต่างจังหวัดที่เป็นแรงงานเข้ามาทำงานกรุงเทพตอนนี้เขาไม่สบายเขาอยากจะกลับบ้านไปรักษาแต่เขาไม่มีเงินทำไมรัฐบาลไม่ประสานเอกชนให้นำรถ มารับผู้ป่วยเหล่านี้กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลของประจำพื้นที่ของเขาในจังหวัดต่างๆเราทำได้ถ้าเราคิด แต่นี่มันไม่ได้คิดมันไม่ได้วางแผนมันถึงได้เป็นปัญหา แล้วความที่พี่น้องประชาชนไม่รู้จะพึ่งใครก็ต้องมาพึ่งสสค่ะเรายินดีเราทำงานเพราะเราคือตัวแทนของเขาเราคือที่พึ่งของเขาแต่เราก็อยากที่จะสะท้อนปัญหาให้ถึงรัฐบาลที่มีหน้าที่โดยตรงเป็นคนบริหารเม็ดเงินเป็นคนบริหารงบประมาณของชาติที่สามารถทำได้เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนแต่รัฐบาลกลับเมินเฉย ยังมีการหัวเราะกันอย่างสนุกสนานในหมู่วงสัมภาษณ์นักข่าว ท่านใจร้ายมากหัวใจของพวกท่านทำด้วยอะไรทำไมถึงเลือดเย็นและเย็นชากับพี่น้องประชาชนได้ขนาดนี้ ในเวลาอันน้อยนี้ดิฉันคงไม่สามารถที่จะพูดปัญหาได้หมดเพราะว่าเพื่อนสมาชิกก็ได้พูดไปบางส่วนแล้วดิฉันได้ลงไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์ครูพี่เลี้ยงเด็กในสังกัดกทมแต่ละโรงเรียนได้รับการฉีดวัคซีนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงคนขับรถรับจ้างด้วย ท่านประธานคะ ตอนนี้นะคะวิธีแก้ปัญหาแน่นอนรัฐบาลรับรู้ว่าต้องเร่งจัดหาวัคซีนมาให้ทันแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนแล้วก็ดิฉันขอเน้นย้ำว่าการฉีดวัคซีนนั้นไม่ใช่เพียงแค่การลงทะเบียนแล้วก็ไปฉีดตามจุดต่างๆที่กำหนดซึ่งอาจจะไกลบ้านของพี่น้องประชาชนดิฉันขอให้ลงมาในชุมชนที่พี่น้องประชาชนอยู่ที่พี่น้องประชาชนสะดวกในการที่จะเข้าได้รับวัคซีนดิฉันต้องขอให้ทางรัฐบาลได้นำข้อเสนอนี้ไปดำเนินการด้วยค่ะ และพรรคเพื่อไทยนะคะได้ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ นำข้อเสนอที่เราได้ คุยกันเมื่อสักครู่ว่ามารวมพลังกันส่งพี่น้องที่เจ็บป่วยที่ได้รับเชื้อโดยสสในแต่ละพื้นที่ก็ประสานโรงพยาบาลในพื้นที่นั้นๆแล้วก็ส่งผู้ป่วยกลับบ้านอันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำแล้วแล้วก็ทำได้จริง ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอสุริศคนสมบูรณ์นะคะท่านสสรัฐกิจพาลีพัฒน์จากอุบลท่านสสวันอยู่บำรุงหลายๆคนค่ะในพรรคเพื่อไทยได้รวมแรงรวมใจกัน บุคลากรด่านหน้าเหนื่อยมากแล้วค่ะ แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่อาสากรรมการชุมชนท่านควรต้องเพิ่มค่าเสี่ยงภัยให้พวกเขาถือว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับผู้เสียสละด้วยค่ะ ในสุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็บอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านควรที่จะถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งมากกว่าประโยชน์ส่วนตนถ้าท่านรู้ว่าไม่มีความสามารถในการบริหาร สถานการณ์ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ท่านก็ควรจะถอยออกไปแล้วก็ให้ผู้ที่มีความสามารถได้มาบริหารแทน แล้วก็ขอให้ท่านจำไว้ว่า มาตรการล็อกดาวน์ที่ท่านกำลังพูดถึงอยู่ตรงนี้ดิฉันมีคำแนะนำสั้นๆว่า ล็อกได้ค่ะแต่จ่ายเงินด้วยขอบคุณท่านประธานค่ะ